และคณะของคุณเอง ควรจะเลิกแสดงในวันนี้ ผมก็ว่าเหตุการณ์มันจะร้ายแรงมาก
ร้ายแรงแค่ไหนผมก็ต้องแสดงครับหมวด ผมเป็นศิลปิน จำเป็นต้องแสดง จำเป็นต้องให้ความสุขกับผู้ชม แม้ความตายจะคอยอยู่ตรงหน้าก็ตาม ผมจะทำให้คนดูผิดหวังในตัวผมไม่ได้
มีทางแก้ไขอย่างอื่นไหมคะ คุณตำรวจ
มันก็มีครับ แต่ไม่แน่ใจว่าผลแค่ไหน
เป้า เราขอการแสดงสักครั้งไม่ได้เหรอ เพื่อความปลอดภัยของแกเอง
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ อะไรจะเกิดปล่อยให้มันเกิด
ใจเย็นๆนะพี่เป้า ค่อยคิดหาทางแก้ไขดีกว่า
ถ้าคุณยืนยันจะแสดงเนี่ยผมก็คงขัดคุณไม่ได้
อย่าให้ผมต้องกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเลยหมด